ถ้าหากว่าศาสนาคริสต์มีคัมภีร์ไบเบิลศาสนาอิสลามมีคัมภีร์อัลกุรอานเป็นที่ยุติเป็นที่รองรับหมวดคำสอนยืนยัน
ครับ อืม ครับอืม
ศาสนาพุทธก็มีพระไตรปิฎกต้องดูว่าสิ่งที่พระท่านเทศนั้นๆหรือโยมคนนั้นพูดเนี่ยมีพระพุทธเจ้าเทศไว้ในพระสูตรใด
อืม
ในเล่มใดข้อสำคัญคืออย่าเอาพระบาลีอย่าแต่งพระบาลีเนี่ยไปสวมรอย
อืม
ว่าเป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้า
อืม
เทพแชกง จากวัดกังหันประเทศฮ่องกง ปัดเป่าเคราะห์ ปลอดภัย ปลดหนี้ มีโชค สนใจเช่าบูชาได้ที่ 063 894 5666
สรรเสริญบทพระธรรมที่หลวงพ่อเคยบอกว่าอากาลิโกเนี่ยธรรมะของพระเจ้า
อากาลิโกคือไม่เสื่อมไปตามเวลาที่ผ่านไป
อืม
สามารถที่จะปรับใช้ได้ทันสมัย
ครับ
ธรรมะของพระพุทธเจ้าเช่นตรัสว่าคนจะพ้นทุกข์ได้ด้วยความภาคเพียร
อืม
วันนี้ความเพียรก็นำคนพ้นทุกข์ได้
อืม
ยังคงเดิมไม่เสื่อมไปตามเวลาที่ผ่านไป
อืม
2,600 กว่าปี
เราต้องถามตัวเองว่าคือถ้าเราชอบแบบนี้เนี่ยผ่านไปอีก5ปีเนี่ยแบบนี้ยังดูและยังฟังและยังเก็ตยังได้ความรู้ได้ภูมิธรรมอยู่เนี่ยจริงไหม
ก็ยังเหมือนเดิม
อืม
เหมือนรถดีๆสักคันหนึ่งซื้อมาผ่านไปตั้ง
ครับ
20-30 ปีแล้วก็ยังคลาสสิกอยู่ยังดีอยู่คืออย่างนั้นน่ะเพราะมันแท้ไง
อืม <laughs> ครับอืม
แต่ถ้าหากว่าของปลอมทีนี้ที่เราซื้อสินค้ามาบางคนก็ชอบพูดว่าประเทศนั้นปลอมประเทศนี้ปลอม
ครับ ครับ
มันอาจจะเหมือนนะ
อืม
รูปร่างอาจจะเหมือนแต่นานๆเข้าของปลอมนั้นก็จะถูกทิ้ง
อืม
ถูกลืมเพราะว่ามันไม่แท้ธรรมะก็ลักษณะนี้ถ้าหากว่าเป็นธรรมะแท้ๆจะแสดงโดยใครจะพูดโดยพระจะพูดโดยโยมผู้หญิงผู้ชาย
ครับ ครับ
ก็ดีหมดเพียงแต่ว่าอย่าให้กระทบตนและผู้อื่น
ครับ
อันนี้เป็นองคุณของนักเทศน์เลย
หลวงพ่อครับคำถามสุดท้ายคือตอนนี้ปัจจุบันนี้มันมีในโลกยุคโซเชียลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แม้แต่กระทั่ง TikTok เนี่ยนะก็จะมีธรรมะเนี่ยให้เรามาเสิร์ฟให้เราถึงหน้าจอนะเราจะรู้ได้ยังไงว่าบุคคลที่อยู่ในหน้าจอคนนี้สอนธรรมเนี่ยเป็นธรรมที่แท้จริงที่พระเจ้าเนี่ยได้ตรัสไว้จริงๆ
จะฟังครั้งสองครั้งคงไม่รู้หรอกก็ต้องอาศัยศึกษาหลากหลายจากครูบาอาจารย์อย่าไปฟังท่านนั้นท่านเดียว
อืม อืม
แล้วก็ต้องไปยุติกันที่คัมภีร์รองรับถ้าหากว่าศาสนาคริสต์มีคัมภีร์ไบเบิลศาสนาอิสลามมีคัมภีร์อัลกุรอานเป็นที่ยุติ
ครับ อืม
เป็นที่รองรับหมวดคำสอนยืนยัน
ครับอืม
ศาสนาพุทธก็มีพระไตรปิฎกต้องดูว่าสิ่งที่พระท่านเทศนั้นๆหรือโยมคนนั้นพูดเนี่ยมีพระพุทธเจ้าเทศไว้ในพระสูตรใด
อืม
ในเล่มใดข้อสำคัญคืออย่าเอาพระบาลีอย่าแต่งพระบาลีเนี่ยไปสวมรอย
อืม
ว่าเป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้าเรียกว่ากล่าวตู
อืม ครับ อืม
กล่าวตูนี่คือไปตู่เลยว่าพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ทุกวันนี้ก็เห็นมีผู้คนส่งคลิปส่งข้อความอ้างว่าพุทธเจ้าตรัสมากมายก่ายกองเพราะนั้นผู้ที่จะวินิจฉัยได้ก็คือพระไตรปิฎกนี่แหละ
อ่า ครับ อืม อืม
ฉะนั้นเราผู้ฟังผู้ศึกษา ต้องหาหลักฐานเหล่านี้เมื่อหาหลักฐานเองไม่ได้ก็ถามผู้รู้
ครับ อืม
ผู้รู้มีใกล้ตัวเรามีผู้รู้เยอะแยะไปหมด
อืม
ที่จะสามารถบอกได้ว่าหลวงพ่อครับหลวงพ่อขาอันนี้จริงไม่จริงอย่างไร ถ้าเรามีครูบาอาจารย์เช่นนี้ก็เหมือนเรามีแว่นขยาย
ครับ
สายตาเราสั้นมองไม่เห็น
อืม
พอเรามีแว่นขยายเราก็อ่านหนังสือได้มองเห็นได้อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้
อืม เข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 063-894-5666